ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ภาคที่3 ตอนที่5 จำเอาไว้ให้ดี เธอสามารถจับค้อนอื่นๆได้ เท่าที่ฉันอนุญาตเท่านั้น ครับ ถ้าฉันรู้ว่าเธอแอบจับอะไรก็เตรียมตัวกลับบ้านได้เลย คุณอาหมางเทียนรู้สึกจะเข้มงวดมากเลยแต่ เสียงที่หูฟังชอบคุณอาดังมากๆเลยนะเนี่ย หวังว่าคงจะไม่มีปัญหาละมั้ง ว่าแต่ห้องของคุณอาหมางเทียนมีอะไรที่แปลกประหลาดเต็มไปหมดเลยแฮะ ของพวกนี้คุณอาหมางเทียนเป็นคนทำงั้นเหรอ เธอตีเหล็กเป็นไหม เคยตีมาก่อนหรือเปล่า ช่างเถอะ คงจะไม่รู้เรื่องเลยสินะ แววตาของคุณอาหมางเทียนดูรังเกียจผมจังเลยนะครับ เธอยังเด็กเกินไป ฉันไม่อยากรับเธอให้ตายสิ ไม่อยากรับเลยจริงๆ เธอเข้าใจใช่ไหม พ่อของเธอยืนกรานว่าจะให้เธอมาลองดู แต่ถ้าลองแล้วไม่ได้ เธอก็ต้องกลับบ้านไปซะ ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ ถ้าทำไม่ได้ก็ห้ามมาร้องไห้งอแงใส่ฉันเด็ดขาด ฉันเกลียดเด็กที่มาร้องไห้ใส่ฉันที่สุด ครับ ผมไม่ร้องแน่นอนครับ รู้สึกเหมือนว่าเคยมีเด็กร้องไห้แถวๆนี้เยอะเลยแฮะ พวกเด็กนะชอบใช้น้ำตาเพื่อขอความเห็นใจ แต่มันใช้กับฉันไม่ได้หรอกนะ ไม่ได้สักนิด เอาละหน้าที่ของเธอในวันนี้คือทุบโลหะที่อยู่ตรงหน้าข้างละ500ครั้งให้เสร็จ ถ้าทำไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาแล้ว ต้องใช้กำลังให้เพียงพอเครื่องดับถึงจะเริ่มนับนะ แล้วผมทุบสลับมือซ้ายมือขวาได้หรือเปล่าครับ เสียงหูฟังดังมากขนาดนั้นคงไม่ได้สนใจข้าแล้วก็พูดเองเออเองเอาเลยงั้นสินะ ถึงจะเยอะแต่ก็ต้องลุยแล้วนะ ถึงมันจะเยอะแต่ก็ต้องลองดูสักตั้งละทั้งตั้งละ เอาละข้างละ500สินะ มาเลย เยอะ มีตัวเลขขึ้นมาแล้ว มือข้าชาเลยแฮะ คราวนี้ขอเปลี่ยนเป็นมือขวาดู คงประมาณนี้สินะ จึ๊บจึ๊บดูดีใช้ได้นะ อาจารย์หมางครับ อาจารย์เวอร์อาจารย์เป็นไรครับ ค่าความโกรธเต็มพิกัด เธอทำไมจู่ๆถึงมาแตะตัวฉันนะ ทำไมเธอถึงไม่เรียกฉันก่อน ขอโทษครับ แต่จริงๆแล้วผมเรียกท่านแล้วนะครับ แต่หูฟังของท่านมันดังเกินไปก็เลย เอ๊ะ ว้าว เจ๋งแฮะ แล้วเธอจะมาเรียกฉันทำไมเหรอ 1,000 ครั้ง มันคงจะไม่มากเกินไปสำหรับเธอสินะ แค่ครึ่งชั่วโมงก็เลิกแล้วเหรอ เธอเป็นคนที่ล้มเลิกไวที่สุด เท่าที่ฉันเคยสอนมาเลยนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เราคุยกันแล้วไม่ใช่หรือไง ถ้าทำไม่ได้ก็ไสหัวกลับบ้านไปซะ ฉันไม่อยากจะฟังคำแก้ตัวอะไรทั้งนั้น จริงๆแล้วผมทำเสร็จแล้วนะครับ เลยมาเรียกท่าน บ้านะ ค้อนนี่หนักข้างละ5 กิโลเชียวนะ ในตามมาตรฐานของขนาดผู้ใหญ่ยังทำสำเร็จได้ยากเลย ที่จริงข้าก็แค่หาเรื่องไล่เด็กนี้กลับไปเท่านั้น และถึงได้ให้ทุบ1,000 ครั้ง ถ้างั้น เธอลองทุบให้ฉันดูอีกครั้ง เธอลองทุบให้ฉันดูสักหน่อยสิ ครับ พละกำลังเด็กนี่จังหวะที่สม่ำเสมอ แต่ไม่มีการใช้ทักษะดึงหรือแปรสภาพเลย ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นการอาศัยจิตใจที่แน่วแน่ของเด็กคนนี้ คิดไม่ถึงเลยว่า เรารับรู้ถึงความตั้งใจของมุ่งมั่นจากตัวของเด็กที่มีอายุเพียง6 ขวบ เฮ้ย นี่เราดูผิดไปหรือเปล่า รู้สึกได้ว่าร่างกายของเด็กคนนี้เปล่งสีทองออกมางั้นเหรอ แต่คิดไม่ถึงเลยนะ เขาจะทุบ เขายิ่งทุบยิ่งเร็วขึ้น ยิ่งทุบยิ่งหนักแน่นมากมากยิ่งขึ้น แม้กระทั่งพละกำลังก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อน เด็กคนนี้ไม่ได้การแล้ว เขาเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์เหนือมนุษย์โดยกำเนิดจริงๆ ความหนักแน่นนี่ และเสียงการตีที่มีจังหวะ ราวกับว่าทุกๆครั้งที่ทุบล้วนทุบเข้าไปในหัวใจของเราสุดยอดจริงๆ เด็กคนนี้คือผู้มีพรสวรรค์ของการตีเหล็กโดยต้นกำเนิดที่แท้จริง หลางเยว หลางเยว พวกเธอสั่งสอนเด็กคนนี้มาดีคนหนึ่งเลยนะ ฉันตกลงรับเด็กคนนี้ หลังจากนี้ก็พาเด็กคนนี้มาหาฉันได้ที่นี่ทุกวันทุกเวลา แล้วก็เธอเอายานี่ไปด้วย กลับบ้านไปหาส่วนที่บวมแดงด้วยล่ะ
ฮะ ทำไมแขนถึงบวมอย่างนี้ หมางเคียน เธอทำอะไรกับถังถังของฉัน
ท่านแม่ผมไม่เป็นไร ผมผ่านการทดสอบของอาจารย์หมานเคียนแล้วครับ นี่คือสัญญาลูกผู้ชายระหว่างพ่อกับผมนะครับ
โถลูกแม่ แม่ปวดใจเจ้าแทบแย่
เออ นาเออ เธอรู้หรือเปล่า ฉันผ่านการทดสอบแล้ว ฉันผ่านการทดสอบของอาจารย์หมานเคียนแล้ว ฉันสามารถเรียนการตีเหล็กได้แล้วนะ ทีนี้พี่ก็จะสามารถหาเงินซื้อวงแหวนสปิริตด้วยตัวเองได้แล้ว แถมยังสามารถซื้อของอร่อยมากมายให้กับเธอได้ด้วยนะ เอิมจริงสินางเอ๋อ ยังนึกไม่ออกเลยว่า ครอบครัวของเธออยู่ที่ไหน นึกไม่ออกเลยงั้นเหรอ
มะ ฉันนึกไม่ออกเลยอ่ะ ฉันจำได้ว่าฉันชื่อนาเอ๋อ นี่ฉันดูโง่มากหรือเปล่า
นาเอ๋อไม่โง่หรอก จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จากนี้ไปที่นี่คือบ้านของเธอ พ่อแม่ของฉันก็คือพ่อแม่ของเธอ เธอก็คือน้องสาวของฉัน ฉันพยายามเป็น Spirit Master ที่เก่งกาจคนหนึ่ง แล้วจะมาปกป้องเธอเองนะ
เอิม
เป็นอะไรเหรอ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ได้เห็นนางเอ๋อยิ้มแบบนี้ สวยมากเลยล่ะ โอ๊ย
เธอเป็นอะไรล่ะ
ปวดแขนจัง ตอนที่ทดสอบใช้แรงมากไปหน่อยนะ ตอนนี้แม้ยกแขนขึ้นก็ยังยกไม่ขึ้นเลย
งั้นเธอกินอะไรก็คงไม่สะดวกแน่ๆเลยสินะ งั้นฉันจะป้อนให้เองนะ เอิม
ได้ดีเลย พวกเราก็ไปกินข้าวกันเถอะ ฮ่าฮ่า ฉันนี่ วันนี้ฉันหิวแล้ว วันนี้ฉันหิวจะตายแล้วเนี่ย
ภาพที่เห็นตรงหน้า รู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดเพี้ยนไปนะ
ฉันเข้าใจนี่คือการป้อนอาหารที่อ่อนโยนใช่ไหม